สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันจันทร์ ไปส่งนักเรียนเสร็จเราก็แวะตลาดโพธิสารเหมือนเดิมค่ะ วันจันทร์จะมีขนมถังทองนะคะ หรือว่าบ้านไหนเรียก แต่ก่อนเรียกเป็นขนมถังแตกนะ นี่ค่ะ ได้มาสองไส้ ไส้รวม นี่เป็นรวมนะคะ เป็นไส้รวมนะคะ ส่วนนี้เป็นฝอยทองค่ะ มีข้าวเช้ากับลูกไปแล้วนะคะ ขอชิมก่อน นุ่มมากเลยค่ะ ตลาดโพธิสารนะคะ นาเกลือ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายแล้ว